ราตรีนี้คุณได้ยินเสียงลมหวีดหวิวไหม มันกำลังกระซิบเรื่องราวที่ถูกลืมเลือน เรื่องราวของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ณสนามร้างแห่งนั้น หลายสิบปีก่อนที่นั่นเคยเป็นจุดพักของนักเดินทาง ทว่าความเจริญได้กลืนกินเส้นทางเก่า ผู้คนทิ้งร้างที่แห่งนี้เหลือเพียงความเงียบงัน และวิญญาณ มีเรื่องเล่าว่าทุกคืนข้างแรม คุณจะได้ยินเสียงกระดิ่งลมดังแว่วมาจากกลางสนาม เสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงเรียกหา เสียงของนักเดินทางที่หลงทางและไม่เคยได้กลับบ้าน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เงาตะคุ่มที่ปรากฏขึ้นตรงกลางสนาม เงาของชายร่างสูงโปร่งแสง สวมชุดคล้ายนักเดินทางโบราณ ดวงตาของเขาว่างเปล่า ไร้ซึ่งความรู้สึกใด ๆ นอกจากความโหยหา ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เขาคือวิญญาณของพ่อค้าที่ถูกปล้นฆ่าเมื่อนานมาแล้ว จิตวิญญาณของเขาผูกติดอยู่กับสนามร้าง ไม่สามารถไปไหนได้ และเมื่อคืนก่อน มีคนเห็นเขาเดินเข้ามาใกล้ถนนใหญ่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง จ้องมองเข้าไปในหน้าต่าง บ้านหลังนั้นเป็นของคุณใช่ไหม คุณเคยฝันถึงเสียงกระดิ่งลมไหม เคยรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองจากความมืดบ้างไหม หรือบางทีเขาอาจจะกำลังรอให้คุณไปพบเขาที่สนามร้างแห่งนั้น รอให้คุณพาเขากลับบ้าน หรือพาเขาไปกับคุณตลอดกาล คราวหน้าถ้าคุณได้ยินเสียงกระดิ่งลม อย่าหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผม ที่ยังเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังได้ ก่อนที่เขาจะมา